ดีเจทีดูดมาทะลุฟอยนะครับ ตำรวจมาจับแล้วครับ ยาบ้าคนกินตาย คนขายยืนซ้ายมือ คนซื้อคือช่างยะนะครับ พี่น้องครับเพื่อชีวิตกันนิดนึงครับ ประเทศเราประชาธิปไตยนะครับอยากลุกขึ้นเต้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับพี่น้อง มาบังคับให้ผัดปิดตี 2ตี 4เพื่อให้ช่องกะลีเปิดได้ถึงสว่างนะครับพี่น้องครับ นี่คือประเทศประชาธิปไตยนะครับ อยากบอกพี่น้องตรงๆว่า ผมทำงานอาชีพสุจริต เก็บหอมรอมริบ เปิดปั๊มข้างถนน ทำไมพี่น้องตำรวจไม่เข้าใจต้องจับผมด้วยครับพี่น้อง ผมเปิดปั๊มนี่มันผิดตรงไหน ทำไมเพื่อนๆเครื่องเสียงไม่ไปอุดหนุนผม ผมไม่ได้เปิดปั๊มเอสโซหรือปั๊มเจ็ตนะครับ ปั๊มยาบ้านะครับ ไอ้สัตว์จับกูซะนะ ล้อเล่นครับผม หุ่นอย่างนี้ใครบอกผมเสพครับพี่น้องถ้าหุ่นอย่างช่างยะเนี่ยมีสองอย่างครับ ไม่เสพก็ขายแหละครับดูครับ พี่น้องครับเราคนไทยต้องรักกันนะครับ เหลืองกระแดงทำให้คนไทยสามัคคีต่อแต่สามัคคี การเมืองไทยทำให้คนไทยแตกแยก ถ้าคืนนี้ถ้าได้โคโยตี้ไปกระแทกท่านอาจได้แตกในนะครับ ถ้าท่านใจถึงพอนะครับ มีสามอย่างครับถ้าไม่ใช้ถุง เสี่ยโอวีออสฝากบอกครับ อย่างแรกท้อง อย่างที่สองหนองใน อย่างที่สามซิฟิลิสนะครับ ถ้าเลียอย่างเดียวมีโอกาสแค่เป็นเลิมครับพี่น้องครับ ครับนะครับพี่น้อง พูดจาไม่เพราะไม่ได้นะครับ เด็กเล็กอยู่เยอะนะครับงานแต่งนี่ใครกระจงกระเจียวไม่ได้พูดไม่ได้ หำหำไม่ได้ครับพี่น้อง ต้องใช้คำแทนครับ อย่างคำว่ากระเจียวนี่เราก็ใช้ว่าอุปกรณ์สร้างทารกนะครับ คนจิ้มก็ไม่ได้นะ อีปิ๊อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ เราก็ใช้คำแทนว่าตลับเก็บเยี่ยวนะครับ คืนนี้ถ้าเจ้าสาวจะมีอะไรกับเจ้าบ่าวก็ช่วยพูดให้มันเพราะๆนะครับ น้องครับตลับเก็บเยี่ยวว่างไหมขอยืมอุปกรณ์สร้างทารกพกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
นกแก้วไอ้เตี้ยนกเทนโปหลาย ผู้ยกขวด
เพื่อชีวิตครับพี่น้อง
ขวดมันเนี่ย
เพื่อชีวิตที่จะเกิดใหม่หลังจากการมีอะไรกันในคืนนี้ครับ
นั่นอู้ยเอาลงเขาว่าไฟลอย โอ้ยฟ้าเปิดเว้ย